สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ช่วงนี้นะครับพายุเข้าครับ เมื่อวานนี้ก็โอ้ไม่ได้ออกครับเมื่อวานนี้ พากันเงียบใครเงียบเราเลยครับเมื่อวานเพราะว่าฝนครับวันนี้ก็เพิ่งหยุดครับ ก็ต้องมาแหละนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่าจะดีกว่าเมื่อวานอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอาใจแล้วผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงเราช่วงนี้
ป้า แต่ว่ามันก็ยากแน่อยู่แล้วฝืดเนี่ย
ครับฝนเพิ่งหยุดนะนี่เนาะจ่าแรมเนาะ
ครับ ครับ
ครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับฝนช่วงนี้มาแบบหนักหน่วง
นกก็ไล่ยาก
ครับว่าจะออกคอนเช้า ไม่ได้ออกสักทีครับผมนี่วันที่4แล้วนี่ ออก มันก็ออกบ่ายเหมือนเดิมนะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาครับ 5:17แล้วนะครับพี่น้องครับ ดู บ่ายเหมือนเดิมครับ
ครับ
ทีมงานคอนบ่ายครับสรุปแล้วพวกเรา 3-4 วัน
แม่น
นะครับก็ว่างกันเท่านี้แหละพี่น้องครับ
อุปสรรคเด้
ฮะ
มันมีอุปสรรคมันธรรมดาแล้ว
ครับ
แต่มันอากาศมัน
เนี่ยคือมาอีกแล้วอาจารย์
ได้ใจแม่นถ้ามันอากาศได้ใจมันก็เฮาก็ได้มาแต่เช้า
ครับ
มันเมื่อใดเฮาสิตั้งใจว่าสิมาเอารถดอกแม่มันฝนก็ได้
ผมก็ขี่มาเมื่อกี้ก็ ตกมาตามทางตลอดครับ อาจารย์แหลมจนบอกว่ายังไงนะถ้าผมมา
พอฝน
พ่อฝนเนาะ
ผมบอกไปนั่งกลางให้หน้าผมเนี่ยฝนน้ำมีหน้าผมไม่มีแล้ว
ไม่ <laughs> ใช่พ่อแรงเนาะ
<laughs> บ่ตกดี
แม่แรงโอเคนี่พ่อแรงนะ
มื้อเช้านี่ผมจะได้เอานกอาบแดดนะมื้อเช้านี่แหม่ พ่ออาจารย์อวยมาเอาแล้วอากาศขึ้นมาอีกแล้วนี่
ครับ นี่มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ยเอ้ยตายตายตาย
อาจจะไม่ได้ติดไมค์นะครับวันนี้เพราะว่ามันเสียเวลาเอานก
ครับ
ลงครับเผื่อฝนมา อยากมาก็มาแหละครับฝนช่วงนี้อยากหยุดก็หยุด
ครับแม่นแม่นครับ บ่คือนั่นเด้บ่คือหน้าแล้ง
มันไม่นิ่ง ครับวันนี้2นะอาจารย์แหลมเนาะ
ผมมาสวงครับ
ตัวไหนนี่วันนี้
บัก คุณพ่นครับกับ อ่างระยองครับ แต่มันจะเป็นยังไงเถอะ
ช่วงนี้ไม่ขาด2เนาะช่วงนี้เนาะต้องติด2อยู่เลยเนาะ
ครับผมต้องไล่เนาะไล่มัน
ต่อไปเขาก็จะชินครับทีนี้เอามาตัวเดียวจะเป็นเอียงๆนะครับทีนี้
บ่ถ้าไปทางไกลครับเอาตัวเดียว นี่ละอาศัยนี่ละอาศัยวงนี้ละ
<laughs>
อาศัยว่าสิได้พาเกิดไปทางไกลนี่ละ
ครับ
มันจังสิได้มั่นใจนะ
ครับ
ถ้ามันสิกลับขึ้นมาเปลี่ยนโอ้ยมันบ่ขันให้เลยอีพอ ไก่เถอะเด้บงสิป้า <laughs> นางเบิ่งหน้าหมู่เจ้ารอซะแล้วบัดนี้
บ่อนี้ก็เป็น บ่อที่เรามาวันก่อนนู้นเนาะอาจารย์แหลมเนาะเขามา
ครับครับ บ่ประกัน นั่น บ่ประกันเงี้ยงกับเพชรงาม
ครับ
กับเต้าสิงหน่อยมันอยู่รูปสร้างผุน
ครับ บ่อนกต่ออาจารย์แหลมแหละเอาง่ายๆนะครับโซนนี้
ครับ เดี๋ยวมันสิได้บ่
แต่ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งของโซนบ่ออีปูครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นป่าหนามากๆนะครับเนี่ยเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นครับ
ครับนู่นแหละหนายาวไปถึงนู่นเลยครับพี่น้องครับ
ของแท้ก็หลาย
<laughs> ไม่ต้องพูดถึงหรอกอันนั้นเราไม่กล่าวถึงนะครับนะ โอเคครับขออนุญาตพรางพระเนียดก่อนแล้วกัน
แต่ว่า ถ้ามาแต่ว่าขาดถ้ามาอยู่บอกเส้นสิใส่อยู่เส้นสิมักนกไล่งี้นะ
<laughs> ลายใหญ่ใหญ่ทุกอย่างใช่ไหม
แม่นเพิ่นมักไล่นั่นนะ
ทั้งนิ้วใหญ่เล็บใหญ่เล็บยาว
เสียงก็ใหญ่เพิ่นมักตัว
เอ้ย
แต่ว่าผมสิบอกเราใส่อยู่
<laughs> โอเคครับโอเคครับเอาประมาณนี้ก่อน ครับก็เอานกลงไปที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับโอ้ วันนี้อาจารย์แหลมทำแต้มครับ
ครับ
ตัวไหนอาจารย์แหลมได้วันนี้
บักอ่างระยองครับ
ตัวอ่างระยองนะครับ
โอ้ยอย่าไปเนี่ยแต้มสองเนาะ
ครับ
อ่างระยอง
ของผมก็นกใหม่ครับมาฝึกก็เจ้า คำแคนนะครับก็ยังไม่เป็นที่ประทับใจแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่งได้เฉลยแค่แต้มเดียวเอง
ครับ
นกนี้จะต้องช่วงนี้ต้องเอานกแบบเกือบเป็นนกต่อหรือนกต่อนะครับเช่นเจ้าอ่างระยองเท่าไหร่แล้วอาจารย์
อ่างระยองเขาสู้ต่อแล้วครับ
อ๋อมันเป็นนกต่อแล้ว
มันอยู่น้ำเพิ่นได้4ตัว
ครับ
อยู่น้ำผมมันได้6ได้6วันนี้ผมได้อีกเป็น11แล้วครับ
เห็นไหมครับนกมันต้องมีแต้มเป็นนั่นนะครับ10มานะครับถึงจะพอมีนะครับมีแต้มไหมอาจารย์
11 แต้ม
นั่นแหละแต้ม
แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ออกผมไม่ค่อยได้ไล่มันไม่ค่อยนั่นมัน
ครับมันนกเสียงอะไรเฮ้ยอาจารย์
เสียงหน่อยครับเสียงเด็ก
นก ใช่ไหม
ครับ
เสียงอะไรอีกแล้ววันนี้
ครับเสียงเด็กแล้ว ตัวเขาบอก อันนี้ก็บ่ปันเลย
บ่อนี้เป็นบ่อ
บ่อบางเงี้ยงบ่อบางเงี้ยงเลยครับบ่อบางเงี้ยงเพชรงามครับ
ของใครนะ ไหนออกมาดูหน่อยอาจารย์นก
แต่ว่าสำหรับปีที่ดี นกตัวใหญ่
ครับต้อง ทำใจจริงๆครับผมช่วงนี้นะครับนกก็ ยังไม่นั่นครับ
มันถึงจังหวะมันซื่อหมู่บ้านเฮาไปมา มือควันเฮามามันก็โอ้จะเอียงเพิ่นถือเท่าอยู่
ครับอากาศก็ไม่ค่อยดีครับวันนี้ก็อากาศไม่ดีนะครับผมก็ติดไม่ได้นิดเดียวครับไม่กล้า
มันก็เลยบ่ แม่นครับ แม่นครับ อันนี้
ติดนานครับกลัวฝนมา
มาได้ช่วงแดดตัวนี้ แต่ว่าบ่ต้องสืบเลยบ้าบักกันเอียงนี่
ครับ
น้อยนักน้อยนะ นี่โอ้เตียดพัดขุม
อ๋อบ่อนี้คือเปรียวแน่นอนแต่ว่า
ผมบอกเลยต่อสไปแล้วไปเลย
ขอให้ขึ้น
เพิ่นดากมัน
นะครับ
ดากเลี้ยงไม่ต้องสืบเลยนกบ่อนี่คุณ นก
เอาพลิกขึ้นมานะครับตูดเหลืองแล้วล่ะ นะครับอันนี้ ผมก็ได้ยินแว่วๆอยู่นะครับนกได้ยินแว่วๆอยู่ ครับ สนับปีกไม่ค่อยเยอะเนาะอาจารย์แหลมเนี่ย
มันหล่น
นะ
มันดินไหลพุ่น
เหรอ ครับแต่ว่านี่แหละนกคือมันอาจจะเปรียวครับนกลักษณะเนี้ย
แต่ผม
ขนไม่แน่นแต่ว่าเวลามันขึ้นนะครับมันก็จะไปเลยครับนก
ไปเลยครับ
ขน ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นกแต่ว่าบ่อนี้มันมีนะครับนี่เห็นไหมครับ ขนมันก็จะ ไม่ค่อยเรียบเนาะอาจารย์แหลมเนาะแบบไม่ฟูไม่หนานะครับนก
แม่น แม่น
มันขนมันไม่แน่นแต่ก็ต้องเลี้ยงนะครับบ่อนี้
เลี้ยงอยู่
นะครับผมอาจจะดิ้นหน่อยแต่ว่าขอให้มันอยู่ครับนกมันก็จะไปเลย
แม่นครับ
นะครับนี่โอ้เอา มัน นะครับหนึ่งแต้มวันนี้
นกมัน
ผมก็คงจะหมดเวลาแล้วครับพี่น้องครับยาวๆล่ะทีนี้ อาทิตย์หน้าก็ไม่ได้ต่อแน่นอนครับมีภารกิจนะครับมีภารกิจใหญ่หลวงครับเสาร์อาทิตย์เลยก็คงจะยาวเลยนะครับทีนี้2 อาทิตย์
เดี๋ยวอาจารย์ยันกับไทยไปเบิ่งดอก
นะครับ ครับก็ เคยแห้วแบบนานๆ2 เดือน3 เดือนก็มีแล้วครับธรรมดาครับ
ครับ แต่แถวก็เกิดโดนแต่ที่นึงก็ยังใครได้ของนั่น
ก็ธรรมดานะอาจารย์มันไม่ได้อะไรมากมายหรอกช่วงนี้ <laughs> นะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าชีไล่ดอกเสียงน้อยดีก็ได้
เอา ก็ลองเลี้ยงดูครับยังต้องเปลืองข้าวอีกเป็นปีแล้วครับผมกว่าจะได้เลี้ยงกว่าจะได้ต่อฝึกกว่าจะได้ต่อ
ครับ แต่ว่า ผมบ่นี่ผมมาเล่นผมไม่ได้ถิ่มในเสียตัวเลยนก ผมเลยมาบ่ถิ่มในตัวแต่ว่าแค่ต้องทนให้ได้
ครับ
ความแค่นี่ จนได้ตั้งซื้อบักเงียงกันนี่แต่ว่ามันคือบักเพชรงามไข่ บักเพชรงามเลยอีกข้างนี่
ครับ
ฟังทางนี้นะบักเพชรงาม
มันคนละฝั่งอยู่นะครับนก
แม่นแต่ว่าบักนี้เสียงมันขันขึ้นมันขันขึ้นข้างบาบักเพชรงามเลยเสียงขันขึ้นไปมันไปขันไปอะไรมันก็บอกเสียงกลางที
ครับ ก็ต้องรอดูต่อไปครับผมอ้าวโอเคครับ3 วันของผมนะครับก็ พลาดตั้งแต่วันแรกเลยก็ยาวนะผมก็มีอาจารย์มีความเชื่อไหมว่าอย่างเช่นโดนเหยี่ยวโดนกระปูนนี่ มันจะเป็นช่วง
แม่ครับ
โดนปุ๊บอีก2 วันก็โดนอีกไม่รู้เป็นอะไรนะครับมันจะเป็นช่วงนะหรือว่าเป็นอาทิตย์นี้โดนอาทิตย์หน้าก็โดนอีกอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นช่วงยังไงไม่รู้นะครับ
แม่น
ก็แปลกเหมือนกันเนี่ยเช่นอาทิตย์เนี้ยอาจารย์แหลมหมานเนี่ยนะครับ ของผมพลาดวันแรกใช่ไหมตบพลาดก็ยาวเลยอย่างเงี้ยนะ
มือเดียวกันมือเดียวกัน
เอาโอเคครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ ไปเรื่อยๆนะครับนกช่วงนี้นกช่วงเข้าพรรษานี้ก็คือนกแบบอาจจะมีตัวที่คึก
กำลัง ครับเรียนง่ายเนี่ยบัดนี้เฮาเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายครับ
ครับมีอาจจะมีตัวคึกไม่มากครับ
ครับแม่นครับแม่น
มันก็เป็นธรรมดาครับช่วงนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงที่ พวกข้าวพวกอะไรยังไม่สุกไม่โตนะครับมันก็ยังเป็นข้าวเป็นต้นข้าวที่เขียวอยู่ไม่มีอะไรกินนะครับนกก็จะ
แม่นครับ แต่ว่าผมใบเหนียงมันมีเข่าไหมอาจารย์ผมใบเหนียงมีเข่าไหมนกไหม
ฮะ เลย
มันไม่กินเข่าใส่ผมว่า นี่ผมใบเบิ่งมีอยู่เหนียงมีเข่าเลยตอนผมเอาลง
มันต้องไปละอาจารย์มันต้องไปหาจนได้แหละ
ผมรีบลงไปกินทั้งพูนทั้งลุมพูน
ก็บอกไม่ถูกเนาะ
หน้าปังหน้าแป่งเขาก็ทั้งคนดูสิ
ก็อาจจะเป็นไปได้นกมันบินไกลนะครับนกบินไกลมากนะครับเวลามัน
แม่นครับ อันทุกมันเขานั่งทั้งผู้เขาอันนั่งทั้งผู้บ่มันมีไก่หัวเขา ตัวสิผมไม่นั่งได้นกพิจารลงมาทั้งหลังสันหัวเด็ลงมามันไม่สนใจมันลงมาเลยฟึดไปทีเดียวเลย
ครับข้ามที่เราต่ออยู่ข้างล่างเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นเลยครับ ขามยวงเข้าตัวเลยไปเลย
ข้ามหัวไปเลยครับพี่น้องครับบินสูงๆอันนี้ก็
แม่น
ว่ากันไปนะครับผมก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดดิ่งสร้างมือกับใครนะครับสำหรับผมอาจารย์แหลมวันนี้ครับ1แต้มครับผม
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่